เรียกซิ่นเกี๊ยะผ้าทำมือจากจังหวัดสุโขทัยทอลายโดยใช้ขนเม่นใช้เวลาทอ 2 เดือน เชิงลายมน 16 ครูรินสวัสดีค่ะ แนะนำซิ่นใหม่อีกหนึ่งผืนนะคะ ผืนนี้เรียกซิ่นเกี๊ยะค่ะ เป็นซิ่นเกี๊ยะลายนกคาบนะคะ ซึ่งองค์ประกอบของตัวซิ่นใช้เวลาทอ โดยประมาณคือ 1 เดือนค่ะ มีแถบใหญ่ๆ 3 แถบคั่นด้วยนกคาบแล้วก็เครือวันถูกต้องสมบูรณ์ตามแบบฉบับของซิ่นเกี๊ยะนะคะ เชิงลายมน 16 ซึ่งออกแบบมาเพื่อกันและกันค่ะ คุมโทนเป๊ะค่ะ เดี๋ยวครูรินพาเข้าไปชมทีละส่วนนะคะ ส่วนแรกคือบริเวณหัวซิ่นค่ะ ก็เป็นผ้าทอมือโดยใช้ฝ้ายค่ะ ส่วนบริเวณตัวซิ่นที่ครูรินจับอยู่นี้นะคะ ใช้ขนเม่นนะคะ ในการจกลายทีละแถวทีละเส้น จนเกิดลวดลายแบบนี้ดังนั้นผ้าแบบนี้นะคะ สีไม่ตกสวยทนยาวนาน 20 ปี สีสวยไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ และสีคลาสสิกค่ะ เป็นเหลืองพอดีพอดี เหลืองไม่มาก เหลืองไม่น้อย เหลืองดูแลดูคลาสสิก แลดู เป็นผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็เชิงนะคะ ลายมน 16 ลักษณะของเชิงนะคะ คือ ฝีมือคนทอนี่ดีอยู่แล้ว เพราะว่ามีการ ตีผ้านะคะ โดยน้ำหนักมือเท่าๆกัน แล้วก็ออกแบบสีค่อนข้างมีความหวานค่ะ ทำให้ซิ่นดูน่ามองขึ้นไปอีกนะคะ เดี๋ยวครูรินพาชมทุกมุมทุกองศาค่ะว่าจะน่ามองขนาดไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะคะ ผ้าจากจังหวัดสุโขทัยขนาดของผ้าคือ 110 เซนติเมตรคูณ 180 เซนติเมตร นี่คือบริเวณด้านข้างค่ะ ผืนนี้บุผ้ากาวแล้วเรียบร้อยนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ นุ่งแล้วสวยนุ่งแล้วสง่างาม ครูรินพันกับหุ่นไว้ธรรมดาเลย ยังดูมีเสน่ห์ค่ะ บริเวณที่ครูรินเย็บต่อกันไว้แล้วเป็นวงกลมเรียกว่าเย็บบ่วงนะคะ พยายามให้ลายต่างๆชนกันเพื่อให้คุณลูกค้าได้งานที่ดีที่สุดไปนะคะ สนใจทักถามไถ่ครูรินเข้ามาได้เลยในหลากหลายช่องทางค่ะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ ฝากกดกระดิ่งติดตามทางช่อง YouTube ด้วย รีวิวผ้าใหม่ๆให้คุณได้ชมทุกวันและผ้าทุกผืนคัดสรรโดยผู้ชำนาญ การในพื้นที่นะคะ รับประกันว่างานสมบูรณ์และสวยที่สุดแน่นอนค่ะ และฝากติดตามนะคะ Facebook ผ้าทอภาคเหนือ by ครูรินค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สวัสดี